สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์จะมารีวิว มะม่วงหาวมะนาวโห่ ส่งมาจากเมืองกาญจนะจ๊ะนะจ๊ะ กาญจนบุรีค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่ปรานบุรี เคลียร์ซื้อกินถุงละสิบบาท ลูกมันเล็กอ่ะ เนี่ยของแม่เคลียร์เนี่ยลูกลูกเบ้อเร่อเลยดูสิ ยังสดใหม่ปิ๊งเลย ส่งเมื่อวานถึงวันนี้เที่ยง นี่ค่ะ เคลียร์จะเอามากินกับ พริกเกลือ พริกเกลือคือก็มีพริกเกลือน้ำตาลสามอย่างรวมกัน คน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  แล้วก็ เอา มะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไปคลุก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 แล้วก็กิน อืม อืมเปรี้ยวปากพูดแล้วน้ำลายไหล หรือว่ากินกับน้ำปลาหวานก็ได้ น้ำปลาหวานแล้วก็ทำใส่ไอ้กะปิอ่ะ กะปิโวอ่ะ กะปิโว น้ำตาลปี๊บ หัวหอม พริก พริกซอย พริกสดอ่ะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล คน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 ให้เข้ากัน แล้วก็เอามะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่ลงไปแล้วเราก็ตักกินเลย อืม น้ำยาใหญ่ พูดแล้วก็น้ำลายไหล นี่ค่ะ ชอบกิน แม่เคลียร์ส่งมาจากเมืองกาญ เคลียร์ก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมกัน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย